โอเคครับผม
ผิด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 ทางผิดทาง
ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ
ผิดทาง
โอเคพี่ <laughs> ครับครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เลย Minecraft Skywar นะครับ วันนี้ครับเราจะมาทำ challenge ที่แบบเก่ากึกมากๆเลยครับก็คือ one one kill one chest นะฮะ
อีว
ผมไม่รู้ว่าอีกสองคนจะทำหรือเปล่าเนี่ยไอเทนกับไมค์ไม่รู้จะทำหรือเปล่า <laughs> แต่ผมกับสตอมทำ
รู้เหรอว่ากูจะทำจริงเหรอ กูไม่ทำก็ได้นะ <laughs> อุ้ย
อะ
โคตรดีของแรกมา
โอ้มันรวมมาดูดิ
ว่ากูวินแล้วจานเนี้ยชิวๆวะโทษที ว่าเชฟใช่ไหมโอ้มามาของกูก็ได้ฟูละ
พี่
อะ
พี่
อะไร
เจออลีวะ
กูมาดิวันวันวันกล่องเดียวนะไม่เหลี่ยมนะคนเรานะ มาดิของแรกกูได้แค่เนี้ยปะ
พี่เปิดกล่องแล้วเหรอ
เปิดแล้วกล่องเดียว
พี่
อะ
หนึ่งคิวก่อนพี่
เอาต้องฆ่ากันเหรอ
โง่โง่
พูดทำไมอ่ะ
เว้ยหนึ่งคิวก็ค่อยหนึ่งกล่องพี่กูก็ถึงว่าทำไมของกูได้เยอะจังวะ
แล้วกูตบบล็อกไม่ได้ดิอย่างนั้นอ่ะ
พี่ก็เอาใส่ที่มันมีบล็อกสิพี่ไอ้โง่
ใส่เลยวะ
ใส่ขวานใส่ที่ขุดเงี้ยไม่มีเหรอ
ไม่มีกูใช้ใช้มือขุดด้วยกันเสือบ่ อันนาแท้เลยไอ้เหี้ย
ผมกระตุกแล้วผมตีไม่โดนเลยพี่ โอ้ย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 เราเป็นเล่นไหม โอ้ย
ไอ้เหี้ยกับมาเกือบตายแล้วเมื่อกี้
พี่
อืม กูเห็นเขา
ทำไมเขายิงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เขาลอยได้
พี่ ขวางกูขวางบอกว่า
เปลี่ยนสายเอาสายพี่แอ็กดีกว่า
พี่ผมเจออาลีป่าวะไอ้เหี้ยกู กูตายแน่เลย อาลีผมคนนี้รู้สึกว่า
กูก็อยู่หลังเหมือนกันนะ
พี่อาลีผมเล่นธนูพี่อาลีผมเล่นธนู
ไอ้เหี้ยแทนตาย
โอ้โหกล่องแรกเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ครับ
<laughs> ไม่นะ ทีกูเบิดกูเบิดไม่ได้
พี่ไม่เปิดใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยกูกูได้เสื้อกูได้เสื้อกูได้เสื้อมาดิมาดิแก
เอาจะตายแล้วน่ะ
มาดิ
นี่แอปดิ
เฮ้ยเอาโง่โง่นะ
อย่าสู้มันเลือดเหลือสองเองไอ้สัตว์มันสู้ไม่ได้ ทีนี้ก็ไปตี
มาดิตีต่อนะเอาตกหนึ่งไอ้โง่
อุ้ยได้ได้กล่องได้กล่องนึง
ไม่เปิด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  ไม่เปิดไม่เปิด
What? What the fuck? ที่นี่ก็หิวคิวอ่ะโอ้
โอ้ยอยากพร้อม
ปัดซ้ายเจอใครไม่รู้ปัดขวาเจอใครไม่รู้
ผมเจออาลีพี่ผมเจออาลีผมแล้วพี่อาลีผมอยู่นู้น เฮีย
ได้แล้วหนึ่งคิว เปิดได้หนึ่งกล่องเอากล่องไหนดีวะเออกูศรัทธาในกล่องซ้ายเอาไปอุ้ยดาบสวย
ใครพี่
โอ้
ได้อะไรพี่
โห ใช้ได้อยู่บอกลงบอกลง
โอ้
เอาตายไปแล้วเหรอ
ผมบอกคัดอัดหน้าตัวเองพี่
เอ้ยอย่าเปิดกล่องแล้วเอ้ยแต่แต่กูไม่ได้เอาของนะ
โอเคพี่ ไม่ว่ากัน
กูตาย โอ้โห ไอ้มา ไอ้มา
ว่าไงครับพี่
เดี๋ยวกูส่ง
ไปพี่
อะไร
ผมคิดก่อน ผมก่อนตัวเองก่อนโอ๊ย กองไหนดีวะกองนี้อ่ะ
กู
อืมเดี๋ยวเสื้ออยู่
ทางขวาไป ไอ้
อืม
ไอ้ซาดี้อ่ะฆ่ามัน
ทำไมกูไม่เอากล้องตรงนี้อ่ะโอ้โหโง่ไอ้กู
ฆ่านี่ก่อนเราก็ได้เปิดแน่ใช่กู มึงมันคือกุญแจใช่
เฮ้ย เอาดิเดี๋ยวมึงได้เป็นสตอมสอง
เอา โหด ตายเฮียสตอมกูไอ้สตอมสองก็โหดเลยเฮียโอ้
เยี่ยมผมโชว์เทปเลยแล้วกัน
เฮ้ย เป็นนะ
แฟนน้ำแม่งคนสุดท้ายทุกรอบเลยวะพี่ เฮ้ยพี่ พี่พี่
อะไร
พี่พี่ เจออาลีวะ พี่ เฮียผมไม่ฆ่าพี่หรอก
สามคนเลยดีกว่าไอ้เหี้ยมาดิ
โอ้ยแดนสามคนเลย
มาดิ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 ้
โอ ย
เย็ดเอ้ยได้ได้ได้กี่กล่องวะ อ๋อได้กล่องเดียวยังได้อยู่
ได้กล่อง พี่ได้กล่องเดียวพี่ได้กล่องเดียว
อะไร
พี่แล้วเคพี่หายไปไหน
ฮะ
พ่อขุมพี่หายไปไหน
เออทำไรวะ หายแล้วเหี้ย กูหาย เอาโดนดึงแน่เลย
ทำตกทำตกไว้ตรงไหนแล้วพี่
ใช่ไหมกูหายอะทำไมดีวะกูต้องซื้ออีกแล้วอะ
พี่ทำตกไว้ตรงไหนวะลองมาเก็บดูดิ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมชอบกดไลค์ชอบมากกด subscribe นะฮะอย่าลืมกดไลค์สตอมด้วยนะฮะกด sub unsub สตอมนะฮะ
กดอ่ะไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ช่องผมแล้วก็สตอมด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ช่องสตอมไว้ใต้คลิปนะฮะใครสนใจอยากดูฝีมืออ่อนๆก็เข้าไปดูนะครับสตอมครับอย่าดูเลยครับเสียสายตา
เก่งของมึงอะไอ้โง่